11 ล้านดวงใจกับ 17 ล้านไลค์นะครับ 18 ล้านไลค์ขอบคุณครับนะ พี่เจพรพี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ขยับออกจากต้นมะม่วงหน่อยนึง ไปเก้าอี้แทน <coughs> เลยกดหัวใจลอยให้เนาะขอบคุณครับนะ40 นาทีแล้วนะ ได้8แล้วได้8หรือเปล่าลืมกดก็มีบอก9 ล้านดวงใจกับ17 ล้านไลค์นะ <coughs> อ๋อแบบนี้แหละ เอาแบบพันที แบบนี้ที แบบนี้บอกที่มีเก้าอี้ด้วยบอกเป็นมุมพักผ่อน พี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับสู้ๆนะครับขอบคุณครับส่งรวดเดียว3 แก้วค่ะ กินทีละ3 แก้ว <laughs> ที่บ่เมาบ่พี่บอย ที่บ่เมากาแฟบ่นะครับพี่กมลรัตน์ก็หัวเราะมาเอาเพื่อนพี่ก็หัวเราะ พากันหัวหยังบัดเนี่ย เจ้าลีลาลงสวนเจ้าของเด้อ เอาพากันหัวหยังเนาะบาดเนี่ยเนาะ ขอบคุณครับนะครับ41 นาทีแล้วนะพี่ๆไปให้กำลังใจพี่ๆท่านอื่นก็ได้เด้อนะ อยู่กับผมสัก5 นาที10 นาทีก็ได้นะ ไปให้กำลังใจพี่ๆที่เก็บชั่วโมงเนาะ พี่สาวกมลรัตน์อย่าปากอย่าปากว่าซั่น จากเพื่อนพี่ๆนะครับเพื่อนพี่ๆก็ส่งกำลังใจมาให้นะกินทีละ3 แก้วว่าซั่น ชงรวดเดียว3 แก้วค่ะ กินทีละ3 แก้ว เพื่อกินหลายแท้ครับ สิบ่เมาติ เหลือ18ผู้ใดเนาะบาทนี้เนาะ ยูยี่อินเตอร์เนชั่นแนลผู้ดี <laughs> ภาษาอังกฤษก็มานะครับขอบคุณครับน้องยูยี่นะครับ น้องยูยี่บ่ แม่นบ่เนี่ยตัวจริงบ่เนี่ยตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ย เดี๋ยวอย่าพึ่ง รอดูอาการก่อน <laughs> รอดูอาการก่อน ไปใส่ เสื้อกันหนาวให้ เดี๋ยวที่มายึดบ้านพี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้ ทันไหมทันไหม ทันอยู่ครับทันอยู่ <coughs> พี่กมลรัตน์ก็สู้ๆนะครับพี่พลอยก็หัวมาเนี่ย น้องหมวยมาทันพอดีสันจากเพื่อนบีบีนะ <coughs> พี่บอยก็หัวบัดเนี่ย รถเก๋งสีขาวมาจอดแล้วค่ะรถเก๋งสีขาวมาจอดรับแล้วค่ะ <laughs> น้องยูยี่บ่น้องยูยี่ขับมาบ่ เอาไปช่วยบัดนี้ น้ำยังบ่อาบเลยค่ะว่าซั่นเอาน้องยูยี่มาคือได้โมงสองแล้วบัดนี้ เอามาแย่งมง <laughs> มาแย่งมงกันด้วย <laughs> พี่กาย้ายไปโมงสามแล้วเอาบัดเนี้ย <coughs> ขอเบิ่งอาการเนจ้าจากน้องยูยี่นะ น้องหมวยเอวหวาน ลำในหวะลำในหวาน ไม่เท่าน้องลำยองสัน ลำไยหวานบอก <coughs> จากเพื่อนวีนะครับสวัสดีมัดรวมค่านะครับจากน้องยูยี่นะครับสวัสดีค่ะน้องยูยี่นะครับจากพี่ก้าพาไปนะน้องยูยี่ก็หัวหลอกมามัน พี่ก้าขอบคุณครับนะครับ <coughs> เพื่อนวีขอบคุณครับนะพี่ก้าค้านะครับจากน้องยูยี่นะครับพี่พลอยก็ส่งกำลังใจมาให้นะ พี่วิบวับครับ <laughs> จากน้องยูยี่นะเอาเป็นตัวจริงกันบ่เนี่ย ตัวจริงขออนุญาตใส่เสื้อกันหนาวให้เด้อ หาเฮ็ดงานอยู่ในห้องแอร์แล้วหนาวนะ